6 ตัวอักษรสำคัญ บ่งบอกว่าเรากำลังจะเป็นโรคอัมพาตเฉียบพลัน หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่ง 6 ตัวนี้จะมีตัวอะไรบ้าง หรืออาการใด ๆ บ้าง ลองไปฟังกันนะคะ 6 ตัวสำคัญนี้เขาจะเรียกกันชื่อว่า BE-FAST เป็นชื่อย่อของอาการเหล่านี้ ซึ่งมีตัวแรกนะคะ ตัว B B หมายถึง Balance หรือการทรงตัว หากใครที่กำลังมีการทรงตัวหรือว่ารู้สึกทรงตัวไม่ได้ขณะยืน อยู่ๆก็รู้สึกอ่อนแรงลงไป นั่นเป็นอาการที่ 1 ที่ควรพึงระวังค่ะ ส่วนตัวที่ 2 คือ E E ย่อมาจาก Eye หรือหน้ามืดนะคะ ใครกำลังมีอาการหน้ามืดหรือตารู้สึกมัวตานะคะ ขณะเดินอยู่ ทั้งที่ไม่รู้สึกว่าแดดร้อนหรืออะไรเลย นั่นก็เป็นอีกอาการหนึ่งนะคะ ที่ต้องควรระวัง ตัวต่อไปคือ F F หมายความว่า Face Face นั่นหมายถึงว่า ใครมีอาการหน้าเบี้ยวนะคะ ให้ท่านลองส่องกระจกดูหน้าตัวเองนะคะว่าตัวเองมีอาการหน้าเบี้ยวอยู่หรือเปล่า ถ้ามีอาการหน้าเบี้ยวนะคะ ก็อาจจะบ่งบอกว่าเราเป็นโรคอัมพาตเฉียบพลันได้ค่ะ ตัวที่ 4 หรือ A A ย่อมาจาก Arm ใครกำลังมีอาการแขนขาอ่อนแรง ยกแขนยกขาไม่ขึ้น นั่นอาจจะหมายถึงว่าท่านมีโรคอัมพาตเฉียบพลันได้แล้วค่ะ และตัวที่ 5 ย่อมาจาก S S หมายความว่าย่อมาจาก Speech Speech หรือการพูด หากใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองอยู่ๆก็พูดไม่ชัด จากพูดสวัสดี เป็นสวัสดี หรือสวัสดีนะคะ นั่นอาจจะหมายความว่าเราอะค่ะกำลังมีอาการของเส้นเลือดในสมองอยู่ค่ะ และตัวสุดท้ายคือตัวที่ 6 คือตัว T T ย่อมาจาก Time Time นั่นหมายความว่า ถ้าใครมีอาการตั้งแต่ 1 ถึง 5 หรือมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง 1 ใน 5 นะคะ ก็เขาให้เตือนว่าเราจะต้องรีบไปหาหมอหรือไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้ง 6 ตัวนะคะ หรือว่าหลักการของ BE-FAST นะคะ นั่นจะบ่งบอกว่าท่านนะคะกำลังเป็นโรคอัมพาตเฉียบพลันค่ะ หากใครมีอาการ 5 อาการที่ผ่านมานะคะ ก็ให้ท่านนะคะ รีบกด 1669 หรือให้ญาตินะคะ พาไปโรงพยาบาล เพื่อตรวจสอบหรือให้ยาละลายลิ่มเลือดได้เลยค่ะ